สวัสดีครับ ครูหนุ่มคริสเตียนปิงปองนะครับ ก็จะมาฝึกซ้อม กล่าวพระวจนะของพระองค์ใน อี พี สี่ นะครับผม ครูหนุ่มฝึก แบ่งปันบรรยายวิเศษถ้อยคำของพระเจ้า วันนี้เราก็จะอยู่ใน main idea ของไบเบิลเลยนะครับ ก็คือสองทิโมธีบทที่สาม ข้อสิบหก สิบเจ็ด และก็อีกข้อหนึ่งผมท่องได้แต่ผมจำ พอยไม่ได้นะครับว่าอยู่ในบทไหน ก็เราจะมากล่าวพระวจนะเลยนะครับ สองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหก สิบเจ็ด เรารู้ว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีขึ้น และการอบรมในทางธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่าง อีกข้อหนึ่ง แม้ฟ้าและดินจะล่วงไป แต่ถ้อยคำของพระเจ้าจะสูญหายไปสักขีดหนึ่งขีดใดก็หามิได้ อธิษฐานนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรสำหรับผู้แบ่งปันและผู้ฟังให้เป็นถ้อยคำที่มีฤทธิ์เดชโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเกิดความแปรปราบ ตื่นเต้น มีความเชื่อ มีความกระตือรือร้นฝ่ายวิญญาณ ที่จะโน้มนำพระคัมภีร์ถ้อยคำของพระเจ้าทุกตอนให้เป็นจริงในชีวิต แม้ถ้อยคำพระองค์ฟ้าและดินจะล่วงเลยไป แต่จะไม่สูญหายและจะเป็นจริงทุกตอนในช่วงชีวิตของเรา ขอนิมิตและพระมหาบัญชาของพระเจ้าที่ให้ไว้กับคนไทยคนมหาสารคาม ที่ให้ไว้กับผู้รับใช้พระเจ้าที่ประกาศพระองค์ที่นี่เป็นจริงและขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ไม่ใช่ของผู้แบ่งปันในนามพระเจ้าเอเมน สำหรับพระคัมภีร์นะครับที่ได้กล่าวไว้ในตอนนี้ ก็เป็นข้อที่รวมทุกข้อเลยในหกสิบหกเล่ม ก็คือพระคัมภีร์ทุกตอนไม่ได้เขียนจากมนุษย์ แต่มาจากการดลใจของพระเจ้า และก็เป็นประโยชน์ ใน การตักเตือน ตักเตือนเมื่อเราผิดพลาด ว่ากล่าว เมื่อเราผิดให้กลับใจใหม่เมื่อเราพลาดพลั้งว่ากล่าวให้เราเกิดความจำ เกิดบทเรียน แก้ไขก็คือ ปรับปรุงแก้ไขทำให้ดีขึ้น ทำให้ถูกต้อง ทำให้เป็นจริง ไม่ใช่ หลอกลวงหรือ ผิดแผกไป จากศาสนศาสตร์เดิม ไม่ใช่บูดเบี้ยวไปจากแบบเดิม แก้ไขคนให้ดีขึ้น คือพัฒนาขึ้น better ดีขึ้นในทุกอย่างทุกด้าน ในทางวาจาในทางความคิด ในทางการรับใช้ในชีวิตส่วนตัว ใน ท่าที ในแรงจูงใจให้ดีขึ้น และการอบรมในทางธรรม เหมือนการอบรมขัดเกลาบ่มนิสัยในทางธรรมในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องถวายเรื่องครอบครัว เรื่องความรักผู้อื่นเรื่องการ ใช้ของประทานในที่ประชุม และทุกเรื่อง การมองโลก มองโลกให้มองต่ำมองธรรมให้มองสูง เป็นคำคมที่ ใช้ได้ ถ้าเรามองโลกสูงเราก็จะไม่เห็นอะไร ผิดพลาดเปลี่ยนแปลงแต่เรามองธรรมมองหลักการพระเจ้าเราต้องมองให้สูง ฟ้าสวรรค์พระเจ้าทอดพระเนตรสูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใดวิถีความคิดของพระเจ้าก็สูงกว่าเราฉันนั้น พระคัมภีร์พระเจ้าเขียนตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์ ทุกข้อทุกตอนนั้น ล้วนเป็น ถ้อยคำที่พระเจ้าได้ตรัสกับมนุษย์ ตรัสทางผู้รับใช้ตรัสทางกษัตริย์ ตรัสทางผู้เผยชนะปุโรหิตต่างๆต่างทางผู้นำผู้วินิจฉัยต่างๆ เพื่อให้ตักเตือนสั่งสอนปรับปรุงแก้ไขคนของพระองค์ คนในคริสตจักรลูกๆของพระองค์ในทุกยุคทุกสมัยให้กลับมาฉลาดมีความคิดดังเช่นใน สดุดีบอกว่า คนชอบธรรม เป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ ใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง และเกิดผลตามฤดูกาล การทุกอย่างที่เขาจะทำก็ จำเริญขึ้น และพระเจ้าบอกว่าถ้าเราสะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจ เราก็จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ พระองค์บอกว่าจงสอนเราในถ้อยคำของพระองค์เพื่อเราจะเดินในมรรคาของพระเจ้าอย่างตรงไปตรงมา พระคัมภีร์มีความสำคัญ และเป็นถ้อยคำพระเจ้าพิเศษที่ตรัสกับเราในทุกวัน พระเจ้าบอกว่าฟ้าดิน วันเวลาจะล่วงเลยไป แต่ถ้อยคำพระเจ้าสักขีดหนึ่งในธรรมบัญญัติจะไม่สูญหาย แต่จะถูกกล่าว แต่จะถูกประกาศ แต่จะนำมาใช้เชื่อฟัง เป็นพร อย่างไม่มีทางเสื่อมสูญไป และจะเป็นจริงอย่างแน่นอน ทุกคำพยากรณ์ทุกคำสัญญาของพระเจ้า ในพระคัมภีร์ ล้วนพระองค์ล้วนรักษา พระสัญญาสัตย์ซื่อ และคนที่ปฏิบัติตามก็จะได้รับพระพร ส่วนคนที่ไม่เชื่อฟังก็จะได้รับคำสาปแช่ง ขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าได้ อ่านได้ใคร่ครวญได้พินิจพิเคราะห์ถึงถ้อยคำของพระเจ้าตั้งแต่เด็ก มันทำให้ข้าพเจ้าอยู่ได้ ทำให้ข้าพเจ้าคงอยู่ ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าดี หรือข้าพเจ้าสมบูรณ์ แต่ความจริงแล้วไม่มีใครดีหรือสมบูรณ์ แต่คนที่รักถ้อยคำและคนที่เชื่อฟังถ้อยคำจะถูกสอนถูกปรับปรุงว่ากล่าว ถูกได้รับการอบรมตักเตือนและก็จะอยู่ได้ สุภาษิตบอกว่าเหล็กรับเหล็กได้ฉันใด เพื่อนก็รับเพื่อนฉันนั้น และมีพระคัมภีร์ในฮีบรูสี่ข้อสิบสองกล่าวว่า พระวจนะของพระเจ้านั้นยังไม่ตายและคมทรงพลานุภาพอยู่เสมอ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดข้อกระดูก และไขในกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วย ถ้อยคำของพระเจ้า จะเป็นดาบสองคม ที่ทำลายความอาสาธรรม ทำลายทิฏฐิมานะจอมปลอมที่ตั้งตัวขึ้นต่อสู้ ความและโน้มนำจิตใจเข้ามาสู่ความเชื่อฟังพระคริสต์ ขอพระคัมภีร์ตอนนี้ ได้อยู่ในใจของพี่น้อง ขอให้พระคำทุกตอนของพระเจ้าได้โน้มนำใจความคิดจิตวิญญาณการกระทำท่าทีแรงจูงใจเป้าหมายของท่านอยู่ในแผนการอันดีเลิศที่พระเจ้ามีไว้สำหรับท่านทุกคน ไม่เป็นการเสียเวลาข้าพเจ้าขอขอบคุณพระเจ้า สำหรับถ้อยคำใน เย็นวันนี้ ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเปิดเผยและ ทรงอธิบายกับพี่น้องต่อ ขอบคุณพระองค์ในนามเจ้าเอเมน